เอาไปแข่งเลยบินกลับเร็วที่สุด
อะไรวะเนี่ยแม่งบินสลับกันมั่วซั่วหมดแล้ว
โอ้ยมาเอากลุ่มใหญ่มาเลย
มึงอย่าไปเด็ดขาดมึงอันนี้ตัวดีเลย
บินอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งแปดแปด
ไปกับ
มาลงก่อน เดี๋ยวพ่อหาน้องไม่เจอลูก
นี่มาแล้ว
โอ้ยนกธรรมชาติ โอ้ยโคตรสูงเลย ของผมวะดิ มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ลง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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
เสียเลยบินสูงกว่ามาพออีก
เดี๋ยวมันจะลงไม่ได้เดี๋ยวเนี่ย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วลงได้แล้วคุณลาบิก้าบายมาเร็ว มาพาน้องลงเร็ว เร็ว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 มาเร็วมาเร็วมันติดลมบนแล้วเนี่ย มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาพาน้องลงได้แล้ว บายลงมาเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มามาพาน้องลงเร็ว ลงมาลงมาพอแล้วพอแล้วลูก ลงแล้วลงแล้ว พอแล้วพอแล้วไปเอ้ย เออเตี้ยแล้วปล่อยมัน
เย้ ลงแล้ว โอ้
หาคุณลาปิก้ามาเร็ว อ๋อลงนู่นแล้ว เอ้ยหอบแดก